เข้ามาที่ site B โอ้โห
Dropping
robot ไว้ กันคน flank เรา จังหวะนี้ เฮ้ย สวย รอ line up เลย
Placing swarm grenade.
เฮ้ย กันไว้ก่อน เฮ้ย แม่ง ยิง Wingman ตาย อยู่ไหนคำหมอนแมน เฮ้ย รีบ plant รีบ plant plant กดดัน เฮ้ย ชิบหายละ เฮ้ย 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 ยิงไม่ทันเลย เอาตายไปหนึ่ง เอาสวย
Down B.
เอา site A เลย สครบสครบอยู่ไหนดีรอ line up อย่างเดียวเรา
Wingman's gonna plant spike.
เฮ้ย เข้า site เอาเฮ้ย ยิงไม่ทัน เฮ้ย มาดิ โอ้โห ยิงไม่ทันสักที เอาพอหัวไม่ตาย เจ็ดจ่าเจ็ดแม่ เราต้องรอ line up อย่างเดียว 4-4เฮ้ย โดน โดน สวย เอาโดดโดนแล้วอย่างอะไรวะเนาะ
Down A.
ใครโดดโดนใครวะ เฮ้ย ถอยก่อน ถอยก่อน เฮ้ย ต้อง rotate มั้งเนี่ย เอาโซบากูตาย เอ้ย เอ้ย หัวแตก
Perfect accuracy.
นี่
Out. Placing swarm grenade.
ต้อง rotate ซะมั้ง
Swarm grenade out.
ผมต้องไป rotate แล้วล่ะกู ไปแล้วจ้า เจอกัน
30 seconds left.
แผนตรงนี้แล้วก็รอ line up
Swarm grenade. Can't use that yet.
แล้วก็
Can't use that yet.
วาง robot เอาไว้ แล้วก็เล่นมุมนี้แล้วกัน อ้าว
Enemy remaining.
เฮ้ย robot เรากูมีประโยชน์ตรงนี้แหละ
My turn.
เฮ้ย ยังไงวะ มันเกิดใหม่ด้วย
Ah, turret down.
เฮ้ย มันยิงกันนะกูทิ้ง robot กูตาย เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันยิง line up ทิ้ง โอ้โห ตายดิ โอ้โห ยิงไม่ตาย ยิงไม่ดีเอง โทษที Let's go let's go let's go ใครเล่นใครเล่นใครเล่น อุ้ย มัน wall ปิดว่ะ โอ้ย OP OP โอเอาไม่ถอยอย่างงี้ตาย หัวแตก ต้องรอกันนะ รอดูคน flank robot จ๋าดูไว้นะ ไปไปไปรอ line up
Placing swarm grenade.
ต้องเล่นประมาณนี้นะ Killjoy แม่งมี Op อีกเหรอ เฮ้ย Op กี่กระบอกวะเนาะ
Out.
รอ line up ก่อน ใส่ด้านหลังไว้ เฮ้ย ยังไม่โดน มาเดมาเด มาเดหัวแตก สวย เฮ้ย ออฟเก็บออฟเลย เฮ้ยมีออฟได้แล้วเว้ย ซึ่งนั่นผมก็ไม่ได้รู้เลยว่าจะเป็นการจับโอเปอเรเตอร์เป็นครั้งสุดท้ายของผมในเกมนี้ เอาเฮ้ยยิงไม่ทันเพื่อนยิงไปแล้ว เอ้าโหเพื่อนแม่งห้าวจัด
My bot.
รอ line up เฮ้ยโหแม่งมากันเต็มเลย
Grenade out.
line up ไปก่อน นี่ไงเจ็ดโดน โอ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้โห มันมั่วเกินอะตรงเนี้ย เอ้า นึกว่าโคบมันจัดเลน่าไปแล้ว เอ้า อะไรของมันวะ อะไรของโคบอะ What the fuck เฮ้ย ต้องเปิด ulti ไล่ซะมั้งไล่ site เปิดไล่ site เลย หลังเข้าวะ ไม่มี รอ line up
Grenade.
จะ line up โอเค
150 on screen. Jet.
เฮ้ย รอยิง รอยิง Line up ไปก่อน เพราะว่าน่าจะเข้า site กันมาละ ตายหนึ่งเลยน่าตาย ป่า line up ไปไหนอ่ะ เฮ้ยสวยสวย line up สวย เฮ้ย ขึ้นมา peek ก่อนดิ เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้า ขึ้นมา peek ดิเลือดเยอะกว่ากูอ่ะ โอ้โห เริ่มมีแววแล้ว กูว่าดูจากทรง และนั่นก็คือความจริง ที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยง ชัยชนะของเราก็ไม่มีอีกเลย ต่อให้ยิงดี ยิงได้ ก็ไม่มีทางชนะได้เลย
Like I never left.
อาจารย์เอกตัวเอง
Bot assist. My ultimate.
จนกระทั่ง ฝั่งกันก็ว่าน่าจะดี เจอ 9-3 เคิร์งี้ตาย
Turret out.
เฮ้ย ตาย สวย ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เฮ้ย เสียงเดินตรงนี้
Low, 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 low.
สวย เอาวะ แม่งมาแล้ว ตาย
One enemy remaining.
เอาเฮ้ย ตาย สวย
All dead? I have more.
อุ้ยเฮียแม่งโหย โอ้โห โอ้โห ยิงไม่โดนเลย เฮ้ย เพื่อน สวย เอา
Player standing.
แล้วไง retake เรียบร้อย ตายแล้วหนึ่ง ไอ้เหี้ยเอ้ย
Player standing.
ต้อง retake คนเดียวน่ะ ยิงไม่อยากจะโดนเลยเฮ้ย ก็ skin นี้ยิงไม่ค่อยอยากจะโดนเลยกู มา มาดิ โอ้จะตายแล้วเหลือ 17
Spike down mid.
โอ้โหไอ้เหี้ยแพ้ เฮ้ย
Here.
line up รอเลย โอ้ยโอ้โหหลังเข้ามีคน flank เฮ้ย ต้องมา set A ซะละ เคลียร์ site ก่อนแล้วกันไล่ก่อน เฮ้ยไม่มาว่ะ เฮีย โอ้โหแล้วกูบูลด็อกได้ไหมเอ้ยเปิดก่อนได้เปรียบสวย เก็บไปหนึ่ง เอ้าทั้งตีโดนพัง ปี ตักทอก ความฝัน อีกเฮียสอง retake สามว่ะเอ้ย ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่นใจเย็นใจเย็น line up เชี่ยไม่โดน เฮ้ยเดี๋ยวมึงตายเป็นวิญญาณมาช่วยกูก่อน สวยเพื่อน เฮ้ย เฮียเอาดิเดี๋ยวยิงโดนขาตายสวยเดียวมาโล กันก่อน เฮ้ยโอพีหรอ เฮ้ยชิบหายเฮ้ย วัดใจ โอ้ถ้ากูตายคือจบ มาดิมาดิสวยสี่ตัวโอเคโอเค ไอ้เหี้ยมันแพ้แล้วมันก็เอาวอลปิดอย่างเงี้ยทุเรศว่ะ ต้องมีหวังแล้วว่ะ <laughs> กูแพ้
หน่อยเฮ้ย
9-3 CURSE ในแรงบอลน่ะ
อ่ะฮะ
ไม่มีจริง
แกนะแก เสีย <laughs> เป็นคำสั่งเสียที่ยอดมาก